Hi Hi ชิงชวนชิมอินพัทยา พามาที่ร้านเจ๊น้องซีฟู้ดสะพานยาวนาเกลือ รอบนี้เป็นรอบที่ 2 ที่มานะคะ มันอร่อยจนต้องมาซ้ำ เมนูนี้เป็นเมนูที่อยากลองมากค่ะหมึกผัดน้ำดำ หมึกผัดน้ำดำของที่นี่นะคะ หมึกเขาสดมากๆเลย แล้วรสชาติเนี่ยอร่อยหอมสมุนไพรแล้วสนุกด้วย ฟันดำเลยจ้า แล้วเมนูที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกุ้งแม่น้ำผัดพริกเกลือค่ะ รอบที่แล้วมาสั่งติดใจมาก รอบนี้ก็มากินอีกยังอร่อยเหมือนเดิมอร่อยมากเธอ กุ้งที่นี่นะคะ สดมากค่ะ เนื้อเด้งมากเลย แล้วรสชาติของแบบการผัดพริกเกลือของเขาเนี่ย มันเข้มข้นมันจัดจ้านมันอร่อยมากค่ะ มันครบเครื่องจริงๆ เครื่องที่เขาผัดมานะคะ มันเคลือบอยู่ในทุกส่วนของกุ้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกุ้ง หัวกุ้ง คืออร่อยกินได้ทั้งตัวเลยอะค่ะ ฟินฟิน อ่ะ แล้วชิงก็ไปจอแจกับหมึกผัดน้ำดำไม่หยุด คือมันอร่อย มันสนุก <laughs> สนุกสนานมากเลย จานต่อไปนะคะก็เป็นปลาเห็ดโคนผัดเผ็ดค่ะ ปลาสดมากเนื้อขาวหวานอร่อยมาก ผัดเผ็ดก็หอมเครื่องแกงดีนะคะ ชิงขอแนะนำเลยนะคะ ร้านเจ๊น้องซีฟู้ดเนี่ยไม่ควรพลาดเลยเวลามาพัทยา มันอร่อยจริงๆ มากี่ครั้งก็ต้องมาซ้ำ อร่อยจริงๆนะ